กินกินอ้ายเขย
ฮะ
ต้มไก่ฮ้อนๆ จักหน่อยมันสิเย็นก่อน
ต้มไก่ฮ้อนๆ ติ
แม่น
ฮะ เอาติ โอ้ย อยากหัวบักอันนี้ มันแล่นหนีเมียเลย
เบิ่งอีหยังก็เบิ่งเอาแท้ว่า
เอาเบิ่งช่องกันลูกชายเขย
แซ่บเว้ย
มาถึงเมียสิ
โอ้ย
แซ่บเนาะ เอา เอา
แกงมื้อเช้านี่
ล้ม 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 โอ้ มันล้มอีหลีเลยบักเนี่ย เกลือมันจะนั่น
แซ่บบ่แกงไก่
แซ่บ แซ่บ แซ่บเลย โอ้ ตกโต๊ะบัดนี้
อ้าว ดูสิ
บ่ โอ้ เอา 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 แกงไก่มาใส่นี่
ไก่เฮาหั่นตัว
บ่ เอ้า <laughs> เออ <laughs> ไม่เอาอันนี้ทุบหัวมัน โอ้
อยู่พี้ อยู่พี้
บ่ ลังมวน เอา
บ่เห็นติติบข้าว
เอา เอา เมียเครียดให้ โอ้ หาขวบ โอ้ย นี่ก็ได้ นี่เครียดแฮงแท้นี่
ก็เบิ่งเลยแม่จานน่ะ
ข้าเบิ่งนี่อยู่เนาะ
ก็บ่ต้องเบิ่งเลย
โอ้ ไก่คือมันคักเลยวะ ไก่พันธุ์บ่นี่แสง ไก่พันธุ์บ่
ไก่ตายแล้ว
หึ
ไก่ตา
โอ้ เบิ่งคลิปนี้แล้ว เอา เอา เอาไป เอาไป
อ้าว เข้าอยู่พี้ เข้าอยู่พี้
บ่
เออ โคตรมันเหลือแล้วเด้นี่
โคตรเหลือหยัง
เบิ่ง กินก็เบิ่งเลยแม่
เอาคนก็เบิ่งอยู่เนาะ
จกก็จกให้มันถืกเลยแม่
จกบ่ถืกบ่
บ่ถืก โอ้ เข้าอยู่นี่ เข้าอยู่นี่
นางเอ้ย
แซ่บ โอ้ย มา
หยัง
จกก็จกบ่ถืก
เออ กูลืมเบิ่ง
คาแต่เบิ่งนั่นน่ะ เออ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ต้องสแต็ก
เลื่อนเบิ่งคลิปใหม่ก่อน โอ้ย เอา แกงไก่กูเด้ ห่ามึงเอ้ย